เป็นการเดินทางที่ไม่อยากเดินทางที่สุดเลย สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับไอลีนอีกแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ในเมืองไทยแล้วค่ะ จะบอกว่า 9 วันที่มาอยู่นี่เนี่ยก็คือแบบใช้ชีวิตวันๆสู้มากแบบ ไปทุกที่ที่มีเพื่อนอยู่คือเหนื่อยมากจนเสียงแหบไปแล้ว ส่วนวันนี้ก็กลับมาเปิดคลิปด้วยชุดนักศึกษาอีกแล้ว เพราะว่าจะมาถ่ายรูปกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอรินค่ะ
เอ้ยรู้งานมาพูด
สวัสดีค่ะ ชื่ออายค่ะ
เห็นป่ะ
ใช่ชื่ออะไรดีวันนี้ ไอชื่อเชอร์ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนมาครบแล้วจะเปิดกล้องอีกทีนึงเนาะ หนึ่งสองสามไปกันเลย ตอนนี้ก็คือตากล้องมาแล้ว แต่ว่าเพื่อนยังไม่ได้มาเพิ่ม ก็เลยเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันก่อนเลยนะคะ นี่เพื่อนมาเพิ่มแล้ว ถอดแมสเธอถอดแมส
ยังไม่ได้ทาลิปเลยอ่ะ
เอาเหรอโอเคโอเคสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแจมค่ะ
ใครใครพร้อมแล้วไปถ่ายก่อนเลย ทำไมถึงไม่มีใครอยากไปวะ
ไม่อยากถ่ายก่อนนะอยากลอกท่าคนอื่น
พี่จอนทักทายกล้องหน่อย <laughs> ก็คือถ่ายให้เราในวันจริงแล้วก็มาถ่ายนอกรอบอีกวันหนึ่งนะคะ ร้อนมากค่ะทุกคน รู้สึกว่าวันนี้ร้อนกว่าวันที่3อีกอะ <gasps> มาหวาแล้ว
ฝันดีฝันเด่น
เนยแจมก็ยังได้นะ
เนยแจม
ฝันดีฝันเด่น
ค่ะหาเล็บเจอยัง นึกว่าจะหาเล็บถ่าย
มาเลยค่ะ
เฮ้ย คนนี้ยังไม่ได้แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
มาค่ะ
ชื่อนักศึกษาก็ไม่มีมาก็มาสายอู้คุณแม่คะเป็นดารานะคะ ร้องเพลงเพราะมากเข้าไปฟังกันได้
ตามด้วยนะคะ
ก็คือคืนนี้บินเราอะไม่อยากจะเชื่อเลยยังไม่อยากกลับเกาหลีเลยทุกคน
ไม่ให้กลับหรอก
จริง หันมาแจม
ขอใหม่ได้ปะมันแบบไม่
<laughs>
และ ยอมซีนใหญ่มาก
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงจะครึ่งแล้ว เพื่อนๆจะกลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ได้แยกย้ายกับเพื่อนๆ แล้วก็กีตาร์มาหานะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งแท็กซี่กลับไปที่บ้านนานาเพื่อที่จะเก็บของ อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวกลับเกาหลีต่อ รู้สึกว่าเป็น 9 วันที่ใช้เวลาได้คุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนก็น่าจะเห็นจาก vlog กันแล้วใช่ไหมว่าวันวันเราสู้แค่ไหน 1 2 3 ไปกันเลย ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มและเราก็กำลังเดินทางไปที่สุวรรณภูมิแล้วนะคะ พี่นาก็ได้กลับมาจากหัวหินแล้วก็กำลังขับรถไปส่งเราอยู่ ข้างหลังก็มีกีตาร์นั่งอยู่นะคะ เป็นการเดินทางที่ไม่อยากเดินทางที่สุดเลย ขอให้ได้บินนะวันเนี้ย <laughs> คือเราอะซื้อตั๋วไปกลับ 31,000เลยอะทุกคน แพงมากแต่ด้วยความที่เราอยากมารับปริญญาเพื่อที่จะได้แบบ เจอทุกๆคนในวันเดียวให้มันคุ้ม ก็คุ้มจริงๆนะ 9 วัน ตอนนี้เราได้มาถึงที่สนามบินแล้วเรียบร้อย แต่การเข้าเกาหลีเนี่ยจะต้องกรอกสิ่งที่มันเรียกว่า Q code ซึ่ง Q code เนี่ย มันต้องมีใบตรวจ PCR หรือว่าใบตรวจ ATK ที่มีผลว่าเป็นลบก่อนมันถึงจะกรอกได้ แล้วก็กำลังจะลงไปชั้น 1 เพื่อที่จะตรวจ ATK ถ้าตรวจ PCR เนี่ยราคามันก็แพงแล้วมันก็ใช้เวลานานด้วย และที่สนามบินนะคะ เขาจะให้บริการถึงแค่ช่วงเช้าเท่านั้น แต่ว่า ATK เนี่ยจะมีตรวจ 24 ชั่วโมงนะคะ ส่วนกระเป๋าเราก็คือฝากกีตาร์ต่อแถวเช็คอินอยู่เนาะ ก็คือแบบโชคดีมากที่มีเพื่อนๆคอยช่วย สถานที่ตรวจ ATK ก็จะอยู่ที่ชั้น 1 ประตู 3 นะคะ มาถึงปุ๊บนะคะ ก็จะจ่ายตังค์ที่จุดนี้ เขาก็จะเรียกคิวนะคะ ตรงนี้ว่าแบบเราเบอร์อะไรเบอร์อะไร พอเขาเรียกคิวปุ๊บ เราก็เข้าประตูนี้นะคะ เพื่อที่จะไปจิ้มจมูกเนาะ ส่วนเราก็ได้เข้าไปในห้องน้ำแล้ว จิ้มจมูกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่ามันจะใช้เวลาจนกว่าผลจะออกเนี่ยเท่าไหร่กัน Thank you ได้ผลไวมาก ได้ผลมาแล้วนะคะทุกคน แล้ว ก็คือกีตาร์ต่อแถวเช็คอินอยู่ใช่ไหม แล้วกีตาร์บอกว่า มันใกล้จะถึงคิวเราแล้ว วิ่ง
Run.
เสร็จแล้วใช่ไหมได้ผลแล้ว
ไหวไหม
ไว แป๊บเดียวเองอ่ะจากตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ย
เรามีเพื่อนๆมาหา นี่ก็คือแก๊งเพื่อนสาวของเราในสมัยมหาลัยนะคะ เย้ มาส่งด้วยขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
รักนะ
รักจริงเปล่า
รักจริงหวังแต่ง
นะ น้องสาวสุดที่รักก็มาหา ไปตอนนี้จะได้เจออีกเมื่อไหร่คิดถึงนะ
นั่นน่ะสิ จะกลับมาอีกตอนไหนคะ
เธอจะกลับมาเกาหลีเมื่อไหร่
ไม่รู้ กลับมาด้วยนะ โอนตังมาให้ด้วย ทำงานแล้วก็โอนตังมาให้ด้วยนะ
เฮ้ยจนค่ะ
สัญญาก่อน ไป ขอแค่นี้ไม่ได้หรอ ให้ไปตั้งเยอะนะ โอนตังมาด้วยนะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณที่มาส่งนะ ไม่ร้อง ไม่ร้อง
โอ้ไม่ร้องนะ
ไม่ร้อง
ไม่ร้อง
ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงเกาหลีแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนขาเข้าเนี่ยเขาจะต้องใช้ Q code เนาะ ซึ่ง Q code เนี่ยมันก็จะสามารถรับผ่านมือถือได้ แต่ว่ากว่าจะรับได้เนี่ยจะต้องมีผลตรวจ ATK ภายใน 24 ชั่วโมง หรือว่าผลตรวจ PCR ภายใน 48 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ผลตรวจ ATK เนี่ยจะต้องมีใบรับรองผลด้วย ซึ่งไอรีนก็ได้ไปตรวจที่สุวรรณภูมิก่อนที่จะขึ้นเครื่องเนาะ ถ้าออกไปชั้น 1 ประตู 3 จะเป็นของสมิติเวชราคา 550 บาท ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีนะคะ หรือว่าจะไปประตู 8 ก็ได้จะราคา 250 บาทนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้เวลาเท่าๆกับประตู 3 ของสมิติเวชไหม ถ้าใครไม่มีเวลาไปตรวจ PCR หรือว่าตรวจ ATK ก่อนขึ้นเครื่องเนี่ย ก็สามารถไปตรวจที่สุวรรณภูมิกันได้นะคะ ก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง เผื่อเวลาสักแบบ ก่อนสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งก็พอเนาะ ส่วนพอมาถึงเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีให้ต่อแถว 2 แถวนะคะ เขาก็จะแยกเป็นแถวที่ไม่มี Q code แต่ว่ามีใบแบบ เรียกว่าอะไรอะ ใบที่บอกว่าสภาพร่างกายของเราตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็แถวขวาจะเป็นแถวของคนที่มี Q code นะคะ จะบอกว่าแถว Q code เนี่ยมันจะยาวกว่าแต่จะเดินได้เร็วกว่า ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปกรอก Q code ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะลงมาถึงเกาหลีกันเนาะ จะได้แบบไม่ต้องต่อแถวนาน พอเสร็จโชว์ Q code ปุ๊บ ก็คือออกมาได้เลยนะคะ อย่างไอรีนเนี่ยเครื่องมัน delay แต่ว่าพอตอนที่แบบออกมาถึง gate แล้วอ่ะก็คือใช้เวลาแบบไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog ที่เราได้ถ่ายฝากมาจากเมืองไทยกันเนาะ เอ้ยกลับมาไม่ถึงชั่วโมงแบบคิดถึงไทยแล้วอะก็ขอให้เราได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกในเร็วๆนี้ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
นี่อันยัง
ตอนนี้นะคะเราก็จะมานินทาพี่ไอรีนจริง ๆ กันนะคะ พี่ไอรีนนะคะก็คือเหมือนเป็นคุณแม่ของทุกคนนะคะ ชีจะเป็นคนที่ระเบียบมากก็คือต้องเป็นคนตรงต่อเวลา แล้วก็หน้าผมนะคะ ต้องเป๊ะนะคะ ไม่งั้นนะคะ นางจะหงุดหงิด <laughs> ถูก
ผมของพวกเราแทบทุกงานนะคะ มาจากฝีมือพี่ไอรีน
ใช่ ใช่แล้วก็เป็นคนเกาหลีนะคะ ที่พูดภาษาไทยชัดมาก แล้วก็พูดรอเรือชัดกว่าคนไทยอีก
จริงไหนไหนลองรอเรือสิคะ
มาเลย
อ๋อไม่ได้นินทาลับหลังนะ นินทาต่อหน้า
ไม่ได้ต่อหน้าเลย บ๊ายบาย ไปมานินทาใหม่นะ